นิทานอีสปเรื่อง การแบ่งของสิงโต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วสิงโตหมาจิ้งจอกอีกาและหมาป่า ตกลงกันว่าจะล่าเหยื่อร่วมกันและแบ่งปันของที่ล่ามาได้ให้แก่ตัวอื่นๆ ไม่ว่าพวกมันจะพบอะไรก็ตาม วันหนึ่งหมาป่าจัดล้มกวางตัวหนึ่งได้ มันจึงเรียกสหายของมันมาเพื่อแบ่งปันเหยื่อในทันที เจ้าสิงโตเข้าไปยืนอยู่ด้านหัวของเหยื่อทั้งๆที่ไม่มีใครขอให้มันเป็นผู้จัดการฉีกแบ่ง มันเริ่มนับจำนวนหัวเพื่อแสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมอันยิ่งใหญ่ ตัวแรกก็คือข้าสิงโตสองคือเจ้าหมาป่าสามคือเจ้ากาส่วนเจ้าจิ้งจอกเป็นตัวที่ มันเอ่ยพลางนับกรงเล็บของมัน จากนั้นมันก็แบ่งกวางออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันอย่างรอบคอบ ข้าคือราชาสิงโตดังนั้นแน่นอนว่าข้าจะต้องได้ส่วนแรก ส่วนต่อไปก็ต้องเป็นของข้าเพราะข้าคือผู้ที่แข็งแรงที่สุด และส่วนนี้ก็ต้องเป็นของข้าเพราะข้ากล้าหาญที่สุดมันเอ่ยหลังจากที่แบ่งสรรปันส่วนเรียบร้อย แล้วมันก็เริ่มกวาดมองตัวอื่นๆด้วยสายตาดุร้าย ทีนี้ถ้าพวกเจ้าตัวไหนอยากจะอ้างสิทธิในส่วนที่เหลือแล้วก็พูดออกมาตอนนี้ได้เลย สิงโตคำรามพร้อมกับกางกรงเล็บอย่างมีความหมาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พลังอำนาจคือความถูกต้อง พุทธภาษิตนอเวียสเสอเวียเสเตเวียเสเตทปินอเวียสเสไม่ควรไว้ใจในคนไม่คุ้นเคยแม้ในคนคุ้นเคยก็ไม่ควรไว้ใจ